แปด อาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ประกันจะยังไม่คุ้มครองมีอะไรบ้าง วันนี้ฟางจะมาเล่าให้ฟังค่ะ หนึ่ง เนื้องอกถุงน้ำหรือว่ามะเร็งทุกชนิดค่ะ สอง โรคริดสีดวงทวารค่ะ สาม ไส้เลื่อนทุกชนิดค่ะ สี่ ต้อเนื้อหรือว่าต้อกระจกนั่นเอง ห้า การตัดทอนซิลหรือว่าอะดีนอยด์ หก นิ่วทุกชนิดค่ะ เจ็ด เส้นเลือดขอดที่ขา และ แปด เยื่อผุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ แปด อาการเจ็บป่วยดังกล่าวที่ฟางบอกมานะคะ ต้องผ่านระยะการรอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก่อนนะคะ ถึงประกันจะคุ้มครอง ถ้าเกิดขึ้นก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตัวนี้ประกันจะไม่คุ้มครองค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดสาระที่มีประโยชน์นะคะ ฝากกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยค่ะ